พิธีกรรมเลี้ยงผีเมืองเชียงใหม่ ปู่แสะย่าแสะ ตามตำนานเป็นชื่อของยักษ์สองผัวเมีย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นเค้าบรรพบุรุษของชาวลัวะ ที่ได้กลายมาเป็นผู้พิทักษ์รักษาเมืองเชียงใหม่ เรื่องราวปู่แสะย่าแสะมีเค้าโครงหลักที่สอดคล้องกับตำนานพระเจ้าเลียบโลก ซึ่งแพร่หลายในภูมิภาคล้านนาว่าด้วยการเผชิญหน้าระหว่างพระพุทธเจ้ากับปู่แสะย่าแสะและลูกซึ่งเป็นยักษ์ดุร้าย ตามตำนานกล่าวไว้อีกว่า ปู่แสะย่าแสะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อพระพุทธเจ้า และหันมารับศีลห้า เลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างไรก็ตามการที่ปู่แสะย่าแสะเคยเป็นยักษ์มาก่อน จึงขออนุญาตต่อพระพุทธเจ้าที่จะกินสัตว์ตามสัญชาตญาณยักษ์ ความเชื่อดังกล่าวนำมาสู่การฆ่าควายเพื่อเซ่นสังเวยปู่แสะย่าแสะของชาวบ้านตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เลี้ยงดง เป็นประจำทุกปี ในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 โดยในพิธีกรรมจะมีการลงทรงของม้าขี่ หรือคนทรง ปู่แสะย่าแสะซึ่งจะทำการกินเลือดและเนื้อควายสด ในพิธีกรรมยังมีการแขวนผ้าพระบฏเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าสอดคล้องกับเรื่องราวในตำนาน หากพิจารณาถึงความเชื่อเรื่องผีในล้านนาอาจกล่าวได้ว่าปู่แสะย่าแสะสามารถจัดอยู่ในกลุ่ม อารักษ์ผีเมือง ทั้งนี้คำว่าอารักษ์มักมีนัยของความหมายที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาด้วย นอกจากนี้ปู่แสะย่าแสะยังถูกกล่าวถึงในฐานะที่เป็น เจนบ้านเจนเมือง ซึ่งเป็นคำเรียกหมายรวมถึง สัพผี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่ปกป้องรักษาเมืองไม่ว่าจะเป็น ผีบาปกษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้เฝ้ารักษาสถานที่ ตำแหน่งจุดสำคัญต่างๆของเมือง เช่นประตูเมืองแจ่งหรือมุมกำแพงเมืองข่วงหรือลาน รูปเคารพต้นไม้รวมถึงภูดอยศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นอกจากนี้สำหรับชาวบ้านตำบลแม่เหียะ ปู่แสะย่าแสะยังนับเนื่องเป็นผีที่เกี่ยวข้องในพิธีกรรมของท้องถิ่น กล่าวคือ มีลักษณะคล้ายกับผีขุนน้ำ ที่บันดาลความอุดมสมบูรณ์แก่ผู้ใช้น้ำแม่เหียะบริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองเชียงใหม่อีกด้วย เรื่องราวปู่แสะย่าแสะมีปรากฏทั้งในเอกสารโบราณอาทิตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ตำนานเชียงใหม่ปางเดิม ทำตำนานวัดนันทารามรวมถึงเอกสารร่วมสมัยเช่นตำนานพระธาตุดอยคำ นอกจากนี้ยังปรากฏเป็นมุขปาฐะสำนวนชาวบ้าน ซึ่งมักมีเนื้อหาพิสดารออกไปทุกตำนานให้ความสำคัญกับปู่แสะย่าแสะในฐานะที่เป็น เก๊าผี หรือต้นตระกูลของผีที่สำคัญทั้งปวงของเมืองเชียงใหม่ เนื่องจากมีลูกมาถึง 32 ตนหนึ่งในนั้นคือเจ้าหลวงคำแดงผู้เป็นใหญ่ในผีทั้งปวงของล้านนา อนึ่งบรรดาลูกๆของปู่แสะย่าแสะต่างแยกย้ายไปเป็นอารักษ์ดูแลรักษาบ้านเมืองต่างๆเช่น เจ้าสร้อยดูแลรักษาเมืองแม่แจ่มหรืออำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าบัวระพาดูแลรักษาเมืองแหงหรือกิ่งอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าสมพมิตรดูแลรักษาดงแม่คะนิน อยู่ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ในอดีตการเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะเป็นส่วนหนึ่งพิธีเลี้ยงผีเมืองที่จะกระทำอย่างพร้อมเพรียงกันหลายจุดทั่วทั้งเมืองเชียงใหม่ในช่วงเดือน 8 ถึงเดือน 9 พิธีกรรมเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะยังคงดำรงสืบต่อมาโดยองค์กรชาวบ้าน และถูกเรียกในชื่ออย่างสามัญว่า เลี้ยงดง ขณะที่ปู่แสะย่าแสะได้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องที่แถบตำบลแม่เหียะบริเวณดอยคำนอกตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งทุกปีชาวบ้านยังทำการเลี้ยงจนถึงปัจจุบัน